โอ้แม่มึง โอ้แม่มึง คือกูไม่โอ้แม่มึงแม่มึง ตีกูกูตีมึง <laughs> หวังว่าคนในเกมนี้จะมาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็น่าจะดูอยู่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ในเกม ถูกแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Identity V นะครับซึ่งวันนี้เราได้เล่นเป็นนักโบราณวัตถุนะครับซึ่งก็คือแบบไปเล่นมาแล้วแบบติดใจมากนะได้ตีผีนะแต่ตอนนี้กูว่าปั่นไฟเถอะซึ่งคำขอจากคลิปไอเดนคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปไหนๆนะครับเดี๋ยวก็รอกิจกรรมตัวฟรีก่อนเนาะตอนนี้มึงไม่มีตัวฟรีที่มันตรงกับคำขอเลย ใครวะ ไม่น่ามาหาเราหรอกจริงเรื่องจริง โดน กูชิลมากฉันชิลมาก อย่าดึงฉันอย่าดึงฉันอย่าดึงฉัน มันคงไม่ไล่เราหรอกแม่มึง โอ้ไม่ชนมันไม่ชน โอ้โอ้รวมพลังผู้ล่ารวมพลังผู้ล่า มันกำลังไล่ฉันแป๊บนึงหูฟังกูเสียงดังมากเลย โอ้แม่มึง บึ้ม
สวัสดีค่ะ
เอา มีคนเอา
อุ้ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
เมื่อกี้มันเอาชนได้เหรอ อ๋อเกือบโดน คือบัก นี่มันชื่ออะไรนะบักอ๋อมีคนมาอ๋อตีกู อย่า ตีเพื่อนฉันอ๋อเรียบร้อยมันรวมโอ้ <laughs> อีกตา กูบางทีกูโดนเป็นคอนเทนต์แล้ว กูรู้แล้วจากที่ไปคิดมาสักแป๊บหนึ่ง รู้เลยทำไมโดนแบบเมื่อกี้ ก็เพราะพี่ฮันเตอร์เขาอยากอยู่ในคลิปเขาอยากมีบทบาท ไอ้เหี้ยคือแบบไล่ลุมตีลุมตีเอาโอ้ my god หวังว่าเอากดผิดหวังว่าตอนนี้จะไม่โดน กูไล่กูไล่กูแม่มึงแม่มึงโอเคเขาไม่ไล่เราขอบคุณค่ะ คือจริงๆอ่ะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอยากตีเลยเพราะมันติด debuff ข้างบนมันติดหลบซ่อนนะก็เลยไม่โอ้แม่มึง อยากได้คอนเทนต์เหรอลูก น่าจะไม่หรอก เขาอยากบางทีฮันที่เขาเดินมาหาเราเขาอยากต้องการแบบออกคลิปก็ได้ <laughs> ตอนนี้ฉันติดนักโบราณวัตถุมากแบบ คือไม่ใช่เพราะแบบ การที่แบบไปตีผีนะแต่ว่าติดแบบควงไม้อะ รู้สึกว่าชอบแล้วกูเอาไม้ที่บ้านมาควงด้วย ป่ะเสร็จตอนนี้ก็2เครื่องเลยโอ้ยมีการยิงกันเกิดขึ้น อย่าล่อมาทางนี้นะคะหนูกลัวโอเคเขาน่าจะไม่ล่อมาไอวี่น่าจะอยู่ทางโอ้โห สวัสดีค่ะ ต้องการคุยไหมคะ โอ้แม่มึง โอ้แม่มึงโอ้ย กูเล่นอะไรของกู <laughs> คอนเทนต์ อย่าไล่กูอย่าไล่กูไม่ไล่ก็บ้าแล้ว ใครเขาจะไม่ไล่กันล่ะ โอเคเขารัด เธอวนฉันก็จะวน เอ้าใครล้มไม้อย่าไล่กู แม่มึงเอา โอ้โอ้เพชรกลัวเพชรกลัวแล้วเพชรกลัวแล้วอย่าทำอย่าทำอย่าทำฉันอย่าทำฉัน เพื่อนเหลืออีก14 วิเขาไม่ไล่เราแล้วเขากำลัง
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่ ขอซ่อนด้วยขอซ่อนด้วยขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย หนูขออยู่ด้วยโอ้แม่งมาแล้ว แม่งหลอกกูแน่เลย หรือว่าไม่ใช่วะ โอ้แม่มึงโอ้แม่มึง ทางหน้าทางหลัง มันอยู่ในนั้นหรือเปล่าล่ะไม่อยู่หรอก โอเค โอ้ยการยิงกันเกิดขึ้นอีกแล้ว ปืนมาตรใส่ลายกระเดียกระดอก ตอนนี้ปั่นได้4 เครื่องละโอ้ยอ๋ออ๋อแม่ง ไล่ใครไล่เชียร์โอเคงั้นกูไป อย่าไล่หนู โอเคโอเคเอา จะไล่ใครเลือกดีๆพี่ อย่าเคลื่อนไหวจะไปช่วยคุณเอง โปรดรอฉันก่อน คือกูไม่โอแม่มึงแม่มึง ตีกูกูตีมึงอ๋อ อ๋อ อ๋ออิติมันจะตีฉันคืน โอ้มันไล่ฉัน ไม่มีบิงเนาะมี teleport ฉันตีพลาดไป2 ครั้งแล้ว ใช่ไหมใช่ค่ะ ยืนนิ่งทำไมโอเคยืนนิ่งมันเอากู มันต้องการที่จะเป็น คอนเทนต์สำหรับฉัน โอ้คารัด แอบดูจอฉันเหรอ ฉันไม่ได้ไลน์นะ อ๋อขอบคุณค่ะ รีไม่ติด <laughs> หนูไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวเจะกูอ๋อ อ๋อไม่กระแทกด้วยแม่มึง อ๋อกดน้ำหอมอ๋อเอาทันเฉย ทันได้ไง ฉันทันได้ไงฉันทันได้ไงตอนนี้ฉันมือเปล่าโปรดอย่าทำฉันโปรดอย่าทำ นางชื่อฉีเนาะ ฉีตัวเขียวๆอย่าอ๋อไม่มีบิงหรอก เดินมาทางนี้ตายได้นี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ๋ออ๋อแม่มึงปุ่มเดินกู อย่าทำฉัน พังไม้สิจ๊ะรีบพังเร็วๆกูจะได้เอาใครบิง พี่เอาเข้า teleport มาไม่ใช่หรอ น่าจะโอ้แม่มึงแม่มึงกูตายเอายังไม่ตายเหรอ แล้วทำไมฉันไม่ข้าม ฉันลืมว่าห้ามมองมันแล้วฉันไปมองมัน ฉันงงมากไม้ข้างหน้าความหวังเดียวของฉัน จุดสีแดงๆยังไม่ขึ้นบน minimap แสดงว่ามันยังไม่ได้เข้าใกล้เราพอแม่มึงแม่มึง โอ้ลืมไปไม่มี sprint โอ้ฉันต้องฉีก อ๋อฉันตายยังไม่ตายอ๋ออ๋อแม่มึง โอ้ยกูไปด่าเขาอีก ขอโทษค่ะ ไม่ตายหรอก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 โดนหน้าต่างนี้ก็พอแล้ว อย่าบอกเอาบิงมา อย่าบอกว่าพี่เอาบิงอ๋อ ไม่ใช่เหรอ โอเค
เห็นหอยไหมคะ
เอ้ยไม่ตามกู ตามกู อย่าทำฉันฉันขอโทษ ฉันสัญญาว่าจะตัดเธอลงคลิปฉันไม่ตัดเธอออกหรอก สวัสดีค่ะ ไม่มีบิงหรอก
สวัสดีค่ะ
แล้วโอ้โหบิง เตรียมตัวตายใน3 2 1โอ้ยังไม่ตายโอ้โห เออ ฉันจะ bye bye แล้วขอบคุณค่ะจบคลิปนี้แล้วค่ะ ของไม่ได้ซื้อ bye bye พีดรีมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ